วันนี้ครับเดี๋ยวเราใส่ กรองอากาศเข้าไปก่อน ค่อยสตาร์ทดู แต่ว่าเรา ใส่ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไป เติมน้ำมันเครื่องครับ ขันประกบฝาตัวนี้เข้าไป น็อตตัวหนึ่งน่าจะ ไม่ใช่ของมันเนาะ ที่ใส่มาเป็นตัวใหญ่ด้วยครับ น่าจะเป็นน็อตชุดสีตรงอื่น ขันแค่พอประกบบนล่างก่อนแล้วกันเนาะ เราก็ไป ปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนครับ อันนี้ลูกค้าได้มือสองมานะครับจอดไว้นานประมาณ2ปีภาษีขาดแล้ว แล้วก็ซื้อต่อมา แล้วก็เอามาเช็คครับ เบื้องต้นลูกค้าก็พอทำได้นะฮะ ก็แต่ก่อนสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ลูกค้า ไม่ต้องเรียกลูกค้าก็ได้นะก็พี่แถวบ้านนี่แหละครับ ก็หมายถึงว่าผมไม่ได้เปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเรียกลูกค้าเท่าไหร่ครับ เรียกว่า พี่ๆน้าๆแถวบ้านเอามาให้ซ่อมอะไรอย่างงี้ครับ ก็อาจจะมีเสียง ประกาศหาเสียงนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลือกตั้ง เรียกว่า นายกอบจ.ไม่ใช่ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ก็มาหาเสียง ก็เดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยหาน็อตตัวใหม่มาใส่หรืออาจจะใส่ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเรา ไปปิดน็อตฝาน้ำมันเครื่องก่อน นะครับ ไปแล้ว เลือกตั้ง31นี้ครับ สำหรับ ใครที่อยากดูแบบ คลิป ที่มัน เรียกว่าอะไรครับ คลิปที่มันรวบรัดตัดตอนเนื้อ ไม่ต้องยืดยาว อะไรนะครับก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้นะครับคลิปนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะคลิปนี้เราจะไปอย่างนี้แหละครับ อาศัยว่าไม่ค่อยได้ตัดต่อ แล้วเราก็จะมีคลิปลงนะครับ เนี่ยครับเกือบเต็มถ้วย 1.5 ลิตร อาจจะ เอียงนิดนึงครับน่าจะยังไม่หมด หมดแล้วครับ แต่บางทีรถเอียงก็อาจจะไม่หมดเนาะ รถเอียงไปด้านหน้า ก็ได้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราขัน น็อตเลย ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องคลิก 110i อยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ตรงสแตน ขันทั้งคู่เลยนะครับ ก็บางที คนไม่เคยเปิดก็อาจจะ มองว่ามันไม่ใช่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ดูให้ดูใกล้ๆนิดนึงเนาะ อยู่บริเวณนั้นนะครับ มองเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นน็อตยึด มันเป็นน็อตยึดกับทั้งคู่มากกว่า เป็นเบอร์12ด้วย ปกติก็เป็นเบอร์14เบอร์17อะไรเงี้ยครับ ผ้าเช็ดก่อน เดี๋ยวลองดูว่าจะเดินเบาได้หรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนเดินเบาได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อาจจะเป็นเพราะน้ำมันเครื่องมันเยอะแล้วมันหนืดก็ได้นะครับ รถอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เช็คคลัตช์ประมาณนั้น ว่ามันจะ ฟรีทิ้งเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นที่ชุดชามหน้าหรือว่า เป็นที่ชุดคลัตช์หลังนะครับ จะต้องเปิดฝาครอบสายพานออกมาดู ถือโอกาสเช็คสายพานไปด้วยนะครับ รถรุ่นนี้ก็ใช้ดีครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะหามือสองมาใช้นะครับเป็นรถ สายพานออโต้นะครับแบบนี้ที่ขับขี่ง่าย สตาร์ทติดก็ขี่ไปเลยแล้วก็เป็นรุ่นหัวฉีดแล้วนะครับประหยัดน้ำมัน ก็ มองไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งครับคลิก 110i ก็มีตั้งแต่ราคา 5,000 ถึง 8,000 นะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่น แล้วแต่เอกสารครบไหมรถภาษีขาดไหมนะครับ รถมีเล่มหรือเปล่า โอนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ราคาไม่แพงครับผม ประหยัดน้ำมันดีด้วย แต่ไม่เคยใช้คลิก 125 เหมือนกันนะครับ คลิก 115 ราคาก็ไม่หนีกันมาก อาจจะแพงกว่าคลิก 110 ไอ นิดหน่อย แต่ว่า จะได้พวก ระบบสตาร์ทเงียบนะครับ สตาร์ทไม่มีเสียง อาจจะมีเสียงนะ แต่ว่าเสียงไม่ดัง เพราะว่าไม่ได้ใช้ระบบไดแล้วเนาะ คลิก 125 ก็ชอบตรงนั้นครับ ชอบที่ตรงสตาร์ทแล้วไม่มีเสียง ไม่มีเสียงดังว่าอย่างนั้นนะ ตอนผมเช็คเบื้องต้นก็คือ ถึงนี่เลยนะครับ มันเยอะเกินไป เราก็จะเติมตัวเก่านี่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่ง พอดีพี่เขาเพิ่ง เติมมาใหม่ๆเลยนะครับ อาจจะมีการ เอาไปกรองก่อนนิดนึงครับ ใช้ผ้ากรอง แล้วค่อยเติมเข้าไป ถ้า ว่าถ่านหมดหรือว่าถ่านไดสตาร์ทหมด สังเกตดูไดสตาร์ทที่ ผู้ใช้งานชอบเรียกกัน หรือว่าช่างทั่วๆไป ช่างส่วนใหญ่เรียกกันก็จะเรียกว่าไดสตาร์ทนะครับ แต่มันก็คือมอเตอร์สตาร์ทนะครับ มอเตอร์สตาร์ท ดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ไม่ใหม่มากแต่ดูเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ อาจจะซ่อมตรงที่มันสตาร์ทแล้วมัน สตาร์ทติดยากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แบตก็เพิ่งเปลี่ยน เดี๋ยวเราก็จะ ข้ามตรงไดนี้ไปก่อน ข้ามตรงมอเตอร์สตาร์ทนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปกรองน้ำมันเครื่องนิดนึง เทใส่ภาชนะอันใหม่ เราค่อยมาเติมนะครับ แต่น่าจะใช้เวลา สักพักอยู่ <laughs> ผมเดี๋ยวพาดูอันอื่นก่อนเนาะ ผมไปกรองทีหลัง ไปทำให้ทีหลัง ปั๊มติ๊กอยู่ตรงนี้ครับ การถอดฝาปั๊มติ๊กก็ถอดฝาถังน้ำมันก่อน เพื่อที่จะเช็คปั๊มติ๊ก เผื่อถ้าเกิดจะเช็คกันนะครับ ก็เบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับ ก็จะ พบเจอกับปั๊มติ๊กแล้ว น่าจะเปลี่ยนสายมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ดูเหมือนมันข้างล่างก็สีชมพูด้านบนก็สีเขียว รถผมเดิมๆมันไม่ใช่สีนี้อาจจะเป็นสีนี้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นล้อซี่ลวดครับ ตัวนั้นเป็นล้อแม็ก แต่ว่าระบบของใบเบรกไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นแบบกดอย่างนี้ ตัวนั้นจะเป็นก้านดำๆเล็กๆนะครับ ระบบล็อกเบรกหลังนะครับ